อ๋อ
ตอนนั้นมันแน่นมาก
อันนี้พอ
แม่นแม่นแม่นอันนี้แหละขอบใจน้อง
เอายักแถมอันบักทั่วดินมาให้ข่อยอีก
นานว่าอีกแล้ว
แล้วบ่ฮู้เด้ว่าเจ้าลืมไว้หั่นนะ
แม่นบ่
เออ
อ๋อยังเจ้าซื้อสิครับ
แม่น
เราบ่ฮู้เด้ว่าเจ้าลืมไว้หั่นซ้ำ
ซื้อมาหาฝนมันตกบึบบับมากก็พอเลยคุ้ม
มา เอาคุยกับมหาต่อ
เต้นก็มีอยู่อ้าย
มานั่งคุยมานั่งข้างพี่มหา
เนี่ย ต้องซื้อไว้
เป็นคือมูลก็มี
บ่แม่นคันฝนตกก็เตรียมไปกาง
ฮอดไปแล้วเหรอ
ฮอดเมื่อกี้ฮอดกำลังขี่ออกจากเสือก
ใส่เลย
เออ
กำลังคลายออก
นั่นแหละถามว่ามันท่านได้ดีบ่ก็ทำที่ยกตัวอย่างให้ฟังนั่นแหละ
ไม่ละ
ครับ
เพราะว่ามามือแรกก็ได้มาไล่ว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากจากแฟนคลับ FC ต่างประเทศ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ จากที่สมัยแต่ก่อนโอ้ยมา
มาคือเสียงดัง
น้องอั่งเปาตัว
ประเดิมให้ได้เนาะมื้อแรกเนาะ
ประเดิมให้มือแรก วันนี้มือที่สองก็ได้มาก็ส่งกลับบ้านนั่นแหละส่งกลับบ้านที่ว่าเห็นลูกสาวถือด้วยความดีใจนั่นแหละ ในคลิปของอัน น้าชูเนาะครับนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาเรื่อยๆก็เก็บไว้ในรถ
ครับ
ยังบ่ทันได้แกะได้หยังก็มี
ครับ
ก็คือ มันงามก็เลยบ่อยากแกะ
แม่น <laughs> ลางเทื่อสิ่งที่เขา
เด็ด พยายามใช้แบบประหยัดที่สุด
ครับผม
เพราะว่าตัวคนเดียวมันอยู่ได้
แม่นครับ
แล้วบัดนี้ส่วน
ใส่โลดมันสิงามกว่าเก่าอยู่ดอกมาไล่นั่นน่ะ
เห็นบ่ อันใดมาอันแรกก็ให้ทั้งบ้านแกะแล้วก็ส่งรวบรวมส่งที่หน้าเพิ่น
อ๋อเรื่อง
ตัดเพิ่นก่อนงวดหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ยังสิมี ค่าอีหยังต่ออีหยังอีกโอ้มันรวมๆแล้วเดือนหนึ่งใช้หลายอยู่เดะ แต่ก็ดีใจชื่นใจหน่อยที่ว่าเรามีงานทำแล้ว
ครับผม
มันบ่คือตอนแต่กี้ว่าบ่มีงานทำมันมืดไปหมดว่าจะไปเฮ็ดจั่งใด ไปขับแมคโครก็บ่แม่นแมคโครเจ้าของไปรับจ้างเขาบัด
ครับแม่นครับ
ได้มา มื้อละ700-800มื้อละพันก็บ่ยังได้ไปเติมน้ำมันรถเจ้าของอีก
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นรถหมู่พวกก็ไปขับซอยเขาซื่อๆต่างไปขับซอยเขา
ได้ข่าวว่าตอนนี้ทางบ้านเนาะทาง ไอ้แฟนของพี่คำมอดไลฟ์สดขาย ถือว่าขายดีเลยแม่นบ่ครับ
ก็ขายดีเพราะว่าหยัง FC ของสาวน้อยนี่ล่ะ
ครับถือว่าดีขึ้นมากๆเลย
เพิ่น หลั่งไหลเข้าไปอุดหนุน
อ้าวบาสทำไม Wi-Fi มันถึงนี่
ครับ
ตั้งแต่ว่าเริ่มว่าให้เปิดร้านเพิ่นก็สนับสนุนให้เปิดให้หยัง มาตลอดจนกระทั่งว่าพอเปิดขายแล้วถามว่าลูกค้ามาจากไหน ลูกค้าก็ลูกค้าของ ที่เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นโทรไปเพิ่นก็สั่งเอาไปถวายวัดนะ
ครับผม
อันนี้เอาไปแจกไทบ้านนะ
ครับ
ก็เฮ็ดไปทำไป
ถือว่าขายดีอย่างมากเลยตอนนี้สุดยอด
แม่น ขาย
เพราะว่า
กาแฟชื่อกาแฟ
FC เพิ่นก็ดีแล้วเนาะ
ชื่อกาแฟหยังครับ
FC ก็ไอ้กาแฟวิ่งเว้า
สนับสนุน
กาแฟวิ่งว่าวโอ้นี่
เมื่อตะกี้เจ้าขายกาแฟวิ่งเบาเนาะ
เป็นแบรนด์ของเจ้าของเลยกันบ่เนี่ย
แม่น เป็นแบรนด์เป็นสูตรของเราเลยเป็นแบรนด์ของเราเลย
นี่ครับอยู่กับพยุทธครับตอนนี้ครับ
แล้วเราเห็นเป็นรถฟู้ดทรัคแล้วอยู่ถ่ายรถเรานางขาย
ความรู้สึก เรื่อง
ก็
เลยเราไปงานนำ
หลายๆอย่างนะครับจาก
ไปออกรายการ คัมภีร์วิถีรวยอ่ะ ช่อง 9เทื่อหนึ่ง เอารถน่ะไปออก ก็ search เข้าไปเบิ่งได้เลยว่าคัมภีร์วิถีรวยวิ่งว่าวกาแฟมันจะขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ก็
อันเอามาในวงสาวหน่อยเจ้าบ่ได้ขายแล้ว
เฮ้ยจะกินมะนาวเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย จะกินมะนาว
ไป
นี่
กินเลย
ไปล่ะ
เอามาในวงสาวหน่อยเจ้าบ่ได้ขายแล้วเจ้าอ่ะ ถึกเหมาอ่ะ
<laughs> แม่น
ผู้ใดขายของอยู่ในวงบ่ได้ขายจะคนยังวะ
นี่จะเมาหมด
เหมาปั๊บ
นั่นแหละก็เลยว่า
เป็นเงี้ยกวงขายลูกชิ้นบ่ได้ขายจากมือ
ฮัลโหล
ตลอดจนว่า ทางเขาหน้า
ฮัลโหล
มันเป็นหลุมเป็นบ่อทาง
พี่เคียง
ครับ
มันกว้างประมาณ 3เมตร3เมตร50ถึง4เมตรนี่แหละบ่
เจ้าอยู่พี่
ครับ
แน่ใจ
ฮัลโหล
หรือ3เมตร70นี่แหละ บัดนี้มันเป็นดินทรายเนาะ
ครับ
ช่วงหน้าฝนรถมันโตนขึ้นโตนลงมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อบัดนี้
ครับ
เพิ่นก็ FC จากพลังเงียบแน่จากผู้ประสงค์ออกนามหรือไม่ออกนาม
ครับ
แล้วก็ FC จาก ต่างๆอ่ะ
ครับ
ผมบอกว่าทุกคนเลยที่สนับสนุนเข้ามาเพื่อที่จะทำถนนหนทางเข้าไปในระยะ250เมตรเข้าไปที่หน้าพี่
ครับ แล้วยังตอนนี้
ก็ แล้วละระดับหนึ่งเพราะว่าหยังให้เพิ่นเกรดเป็นหลังเต้าให้
ครับ
บัดนี้มันเป็นฝุ่น ก็ตั้งใจอยู่ว่าสิเอาหินไปลงอยู่ดอกแต่ว่าก็ถ้าเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ซะก่อนจั่งจะเอาไปลง
ครับ
เพราะว่าถ้าหน้าฝนเข้ามาปุ๊บเนี่ยลูกเปิดโรงเรียนก็ยิ่งลำบากใหญ่เพราะว่าดินช่วงนี้มันดินแห้งแต่ถ้าฝนตกมาเละอีกดิบัดนี้ ก็บ่หาหินไปใส่นะ ก็นี่แหละก็ทำงานไปจั่งซี้ล่ะ ค่อยใส่ค่อยนั่นไปหม้องใดมันหลุบมันบุบก็ค่อยใส่ค่อยนั่นไปแต่ว่าก็ได้ข่าวว่า แฟนๆเพิ่นก็กำลังรวบรวมว่าจะไปเฮ็ดให้อยู่ถามอยู่ว่าหินคุกคิวเท่าใดจักบาทยาวเท่าใดจั่งซี้นะ
ครับผม
แต่ว่าคันมันเป็นไปได้อีหลีคันเพิ่นช่วยเหลืออีหลีก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อบอุ่นครับ เข้ามาก็อบอุ่น อบอุ่นไปทุกแผนกงาน ตั้งแต่นู่นเลย แผนกเวทีเครื่องเสียงมิกเซอร์ มาบนเวทีก็จะมีน้องแดนเซอร์มีนักแสดงทุกๆคน น้องอุ๋งอิงน้องฮักแพง น้อง โอ้ยข้อยก็จำบ่ได้แต่ว่าทุกๆคนคือมิตรไมตรีที่ดี
ครับ
จนมาได้
นี่ครับ
โฆษกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเสี่ยวกันเป็นหมู่กัน
ครับ
ปีเดียวกัน
บ่มีผู้ใดครับ คือพยุทธ์นี่เองนะครับ
ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลก็คือผู้เว้านี่เอง
ครับ ครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆ
มันเว้าถือข้อกันบ่เนี่ย
โอเคครับบัดนี้ แม่นเอาบัดนี้
ปรับถูกกันได้เนาะ
พอฟังยังมื้อนี้ ฟังแล้วเด้เนาะเมื่อยคักมักเมียเขา
เมื่อเขามักเมียเขาฟังแล้ว
ป๊า ด 180,000 กว่าเจ็ด
บ่สิได้
แสน
มาที่ล่ะ
มาแรงแล้วตอนนี้
แม่นบ่
ได้เจ็ดมาแรงแล้ว189,000
สัปเหร่อ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ก็ได้รับความไว้วางใจจาก บอสโจ
ครับ
ให้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของ
นี่พระเอก
คุณแม่น
<laughs>
มันนี่มัน จักบ่รู้พระเอกบ่พระเอกบ่รู้ล่ะเพิ่นให้ไปเล่นเนาะ
พระเอกเลยครับ
พระเอกบ่
ครับ เป็นพระเอกเลย
เอาพระเอกคือสิผิดหวัง
โอ้ย พระเอกต้องเสียใจจังซั่นเลยเนาะแม่เนาะ พระเอกต้องมีความเสียใจจังซี่แหละครับ
ขอเพิ่นเปลี่ยนบทอยู่ ผู้กำกับบ่ให้เปลี่ยน
เออ สิเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เอาตอนนั้น อันพระเอกกอดนางเอกแหม เฮาก็ไปเห็นพอดีเนาะ โอ้ย
อยากไปเป็นพระเอก
บทนี้ขอเล่นซะนะ ขอเล่นเองซะนะ บทนี้ว่า
ผมมัก
ว่า
โอเคครับ ขอบคุณพ่อคำมอดหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ครับ
ขอคิดดีๆ จากพ่อ